แล้วก็พี่น้องคนเสื้อแดงที่เคารพครับ เป็น โอกาสที่ เรามารวมตัวกัน เพื่อแสดงเจตนารมณ์ว่า ท่ามกลางความพยายามทั้งหลาย ที่จะให้ประชาชนซึ่งสูญเสียอิสรภาพจากการออกมาต่อสู้ทางการเมือง ได้รับอิสรภาพอีกครั้ง เราได้พยายามกันทุกวิถีทางครับ ผมตั้งแต่ออกจากเรือนจำมา ก็เอาทั้งว่า ไปชวนเพื่อนสสพรรคเพื่อไทย เอาตำแหน่ง ไปประกันตัวเพื่อนผู้ต้องขัง ก็ได้มาจำนวนหนึ่ง ประสานงานกัน จนกระทรวงยุติธรรม อนุมัติงบประมาณในกองทุนยุติธรรม ก็ได้มาจำนวนหนึ่ง เดินทางไปทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัด ขึ้นศาล เพื่อเป็นพยานในการไต่สวนพิจารณาขอประกันตัว ก็ได้มาจำนวนหนึ่ง แต่ว่าในที่สุด มันมีจำนวนพี่น้องที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่คลองเปรม อยู่ที่อื่นๆอีกบางส่วน ที่ยังไม่มีโอกาส ได้รับอิสรภาพอย่างแท้จริง เรื่องการยื่นประกันตัว เรื่องการพยายามประสานงาน บอกพี่น้องนะครับว่า ทำกันตลอดนะครับ ไม่ได้ ละเลยไม่ได้เว้นว่าง เพียงแต่ว่าหลายอย่างที่ทำเนี่ย มันไม่สะดวกที่จะประกาศบอกกล่าวกันเท่านั้นเอง แล้วที่นี่ ผมก็ได้มอบหมายให้ภรรยาคนหนึ่ง ในจำนวนทั้งหมดคนเดียว เดินทางมาเยี่ยมพี่น้องเป็นระยะระยะ บางวันก็เอาอาหารมา บางวันก็เอาสตุ้งสตางมาตามกำลัง ฝากให้พี่น้องข้างใน วันที่วันชัยจากไป ก็มาแล้วครับ แล้วโทรไปเล่าให้ผมฟัง ว่าประทับใจมาก พี่น้องวันนั้นมีความสุข ได้แข่งกีฬา นี่คือสิ่งที่ภรรยาผมบอก ปรากฏว่าตกเย็น ในวินาทีทราบข่าวของวันชัย ผมนั่งอัดรายการอยากมีเรื่องให้คิด อยู่ที่อิมพีเรียลลาดพร้าว ทีมงานเขาส่งโน้ตเข้าไป ก็ตกใจ พอจบรายการ ภรรยาผมก็โทรมา ก็บอกว่าคนที่ เล่นกีฬาอยู่เมื่อตอนบ่ายน่ะ จากพวกเราไปเสียแล้ว ก็ได้โทรหาคุณแม่ของวันชัยนี่แหละครับ ฝากปัจจัย ช่วยงาน ในวันนั้น ชีวิตของวันชัย ต้องเป็นชีวิตสุดท้าย ที่จากพวกเราไปโดยไร้อิสรภาพ เพราะฉะนั้น วันนี้ที่มา ก็เป็นการประกาศจุดยืนแล้วครับว่า ถ้านี่เป็นวิธีทางหนึ่ง ที่จะทำให้ประชาชนซึ่งไม่ใช่อาชญากร ไม่ใช่โจรผู้ร้ายโดยสันดาน พวกท่านคือผู้ถูกกระทำพวกท่านคือผู้ไม่ได้รับความยุติธรรมและพวกท่านคือผู้ไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจเผด็จการแล้วท่านมาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ถ้าไม่มีสถานการณ์ของผู้เผด็จการ ถ้าไม่มีความอยุติธรรมทางการเมืองซ้ำแล้วซ้ำเล่าพวกท่านก็จะเป็นประชาชนเป็นสุจริตชนทำมาหากินอยู่ที่บ้าน ไม่ต้องมาเผชิญชะตากรรมเหมือนในวันนี้ เพราะฉะนั้น ผมก็ไม่ทราบว่าเจตนาอะไรนะครับเนี่ย แต่ว่า เวลาผมเอาจริงเนี่ยอย่ากวน พวกเดียวกันก็กวนไม่ได้ พี่น้องที่เคารพครับ ผมเรียนพี่น้องว่า หลังจากการยึดอำนาจ 19 กันยายน มีประชาชนไม่น้อย เดินออกมาจากเส้นทางชีวิตปกติของตัวเอง มาประกาศการต่อสู้ ด้วยเกียรติยศศักดิ์ศรีของตัวเอง แล้วในที่สุด ประชาชนจำนวนไม่น้อยนั้น บ้างก็ถูกขังบ้างก็ถูกฆ่าบ้างก็ถูกไล่ล่าบ้างก็ยังหลบหนีอำนาจมืดอยู่จนปัจจุบัน ถ้าไม่มีการรัฐประหาร ก็ไม่มีผู้ต้องขังทางการเมือง แต่ผู้ก่อการรัฐประหารซึ่งความจริงมีโทษกบฏความผิดสูงสุดคือประหารชีวิตไม่ต้องถูกจองจำแม้แต่วินาทีเดียวแต่คนต่อต้านการรัฐประหารถูกขังมาแล้วเกือบ3 ปีจนถึงวันนี้ เพราะฉะนั้น ก็บอกพี่น้องข้างในนะครับ ผมรู้ ว่าวันเวลาข้างในนั้นมันเจ็บปวด9 เดือนกว่าๆที่ผมอยู่ข้างในแบบนั้น ก็รู้ความรู้สึกอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แต่ให้พี่น้องได้เข้าใจเถอะ ว่าคนข้างนอกคนที่เข้ามาเนี่ย เขาห่วงใย เขาส่งกำลังใจให้ แล้วเขาอยากจะให้ พี่น้องได้รับอิสรภาพออกมา แต่ว่าดูการดำเนินการวันนี้ ดูเหมือนว่ามันจะมีอะไรสวนทางกันอยู่บ้าง เพราะว่าในขณะที่อยากให้คนข้างในออกมาแต่ก็เอาเครื่องกำลังออกกำลังกายใส่เข้าไป เหมือนกับจะอยู่ให้ข้างในอย่างแข็งแรงพี่น้องอย่าเข้าใจผิด พี่น้องจะอยู่ข้างในอีกไม่กี่วันก็เล่นไอ้นี่คลายเครียดให้ร่างกายมันแข็งแรงจะไม่ล้มเจ็บล้มป่วยได้ง่ายๆแต่เล่นค่อยๆอย่าเล่นให้เสียหายเก็บไว้ให้อภิสิทธิ์กับสุเทพเขาเล่นบ้าง เรานี่มันคนมีน้ำใจ ทำอะไรก็เผื่อแผ่พรรคพวกเขา พี่น้องครับ หลังจากวันนี้ คงจะมีการดำเนินการนำเสนอร่างพรก.ฉบับนี้ ความคืบหน้าประการใด จะได้สื่อสาร ผ่านพี่น้อง เป็นระยะระยะ เรียนพี่น้องว่า อยู่ข้างในนั้น ท่านยังเป็นคนเสื้อแดง คนข้างนอกนี่ก็ยังเป็นคนเสื้อแดงคนข้างในนั้นกับคนข้างนอกนี่เป็นพี่น้องกัน เพราะฉะนั้นเข้มแข็งไว้ อดทนไว้ ทรนงองอาจต่อชะตากรรมนี้ไว้ท่านไม่ได้เป็นคนผิดบ้านเมืองนี้มันอยุติธรรมกับท่านต่างหาก อิสรภาพของท่านไม่ได้ถูกพรากไปเพราะความชั่วช้าของตัวท่านเองแต่ถูกพรากไปเพราะความชั่วช้าของผู้เผด็จการทั้งหลาย เก็บทุกเสี้ยววินาที เอาไว้ทำให้หัวใจเข้มแข็ง ใช้อุปกรณ์ทั้งหมด ทำให้ร่างกายแข็งแรง วันหนึ่งที่ท่านออกมา ท่านจะออกมาอย่างผู้ชนะต่อความทรนงองอาจของตัวเอง ขอขอบคุณ แทนคนที่อยู่ข้างใน สำหรับทุกคนทุกกลุ่ม ที่ได้ทำหน้าที่ให้กำลังใจ ที่ได้ทำหน้าที่เอื้อเฟื้อ ดูแล ตลอดเวลาที่พี่น้องสูญสิ้นอิสรภาพ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจ ให้ท่านทำหน้าที่กันต่อไปนะครับใครเคยมาเยี่ยมพี่น้องใครเคยมีข้าวปลาอาหารมีเงินทองปัจจัยช่วยเหลือเจือจุนตามกำลังตามสภาพ ขอให้ทำกันต่อ เพราะนี่เป็นเครื่องพิสูจน์ยืนยัน ว่าคนเสื้อแดงทั้งหลาย ถือเอาการดูแลชะตากรรมของพี่น้องเสื้อแดงด้วยกันเป็นหน้าที่ ส่วนหน้าที่ ในความพยายาม ผลักดันให้เกิดอิสรภาพต่อพวกท่าน หลายคนเขากำลังทำงานอยู่ และผมกล้ายืนยัน ว่ารัฐบาลชุดนี้ ก็ไม่ได้นิ่งดูดาย ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะพยายามทำให้ท่านได้รับอิสรภาพ กระทรวงยุติธรรมยื่นประกันไปแล้วบางคนนี่3 รอบ 4 รอบ แต่ว่าก็ยังไม่ได้รับการประกันตัว เพราะฉะนั้นการใช้วิธีนี้ ก็น่าจะเป็นทางออก อีกวิธีหนึ่ง พี่น้องทั้งหลาย เดี๋ยวเผื่อคนอื่นๆ เขาก็จะได้มาพูดจาบ้าง พี่น้องที่ยืนอยู่ข้างในนั้น อาจจะคิดว่า แกนนำกับพรรคพวกมาแล้ว เดี๋ยวก็กลับพวกเราก็ใจหายว้าเหว อย่าไปคิดอย่างนั้นเลย ไอ้ที่อยู่ข้างนี้แม้ข้างนอกนี่แม้แต่เป็นแกนนำก็เอาตัวกันไม่ค่อยจะรอด กอแก้วขนาดเป็นสสเขาก็ยังเอาไปไว้ เพราะฉะนั้นก็ไม่แน่ใจว่ามายืนพูดกันอยู่ตรงนี้ เขาจะเอาใครไปไว้ข้างในบ้าง ดูที่ไว้ให้รัฐมนตรีมั่งนะ มันก็อยู่กันแบบนี้แหละพี่น้อง ผมก็ไม่รู้ ว่าจะถึงคราวตัวเองเขาวันไหน แต่ว่า วันนี้เนี่ย มันมา เพราะว่ามันเป็นเรื่องของหัวใจ มันมา เพราะท่านเจ็บ ข้างนอกก็เจ็บให้ตายสิข้างนอกก็เจ็บที่ท่านยังไม่ได้ออกมาน่ะ ผมเคยอยู่ข้างในนั้น ในวันที่31 ธันวาคม 2553 ผมไปจับไมค์เข้าตัวหนึ่ง แล้วก็ร้องเพลงให้เพื่อนผู้ต้องขังฟัง ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มาวันนี้ ก็จะร้องเพลงนี้ให้ท่านฟังอีก ท่านผู้ช่วย โซโล่ พรายแสง ดวงดาวน้อยสกาว ส่อง ฟากฟ้า เป็นพราวไกลแสนไกล ดัง โคมทอง ส่องเรืองรุ่งในหทัย เหมือนธงชัย ส่องน้ำจากดวงทุกคน พายุฟ้าคลื่นค คุกคาม เดือนลับยาม แผ่นดิน มืดมน ดาวศรัทธา ยังส่องแสงเบื้องบน หยุด หัวใจ ฉุดคนอยู่ ที่วาย รอยเยาะเย้ยทุกข์ยากขวากน้ำลำเค็ญ คนยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย แม้ พื้นฟ้า มืดดับเดือนลับละลาย ดาวยังพรายศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังพรายอยู่จนฟ้ารุ่งราง เข้มแข็งไว้พี่น้อง หลายคนเขาทำหน้าที่ หลายคนเขามาดูแล หลายคนเข้ามาเป็นกำลังใจ ชะตากรรมของพี่น้องไม่ได้โดดเดี่ยวเลย คอยเยาะเย้ยทุกข์ยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย แม้ พื้นฟ้า มืดดับเดือนลับละลาย ดาวยังพรายศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังพรายอยู่จนฟ้า รุ่งราง วันหนึ่ง ข้างหน้าอันเป็นเวลาใกล้ หวังใจว่า พี่น้อง จะได้ออกมาสู่อิสรภาพ ไม่ใช่แค่คนเสื้อแดง เสื้อเหลือง เสื้อสีอะไรก็ตาม ที่ออกมาในนามการต่อสู้ทางการเมือง ก็จะเป็นผู้ได้รับโอกาส จาก ร่างพระราชกำหนดฉบับนี้ ส่วนแกนนำ ก็จะต้องเดินหน้า ตามกระบวนยุติธรรม พิสูจน์ความจริงชำระประวัติศาสตร์ กันต่อไป เข้มแข็งไว้ คนเสื้อแดงทั้งหลาย คนเสื้อแดง เข้มแข็งไว้พี่น้องขอบคุณครับ
ครับพี่น้องครับ ลำดับต่อไป ท่านประธานนปช.อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ จะกล่าวความรู้สึกสั้นๆครับ
นะครับเรียนอย่างพี่น้องทุกท่านนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีนครอยุธยาเนี่ยนะครับเป็นพี่น้องเราว่าที่ร้อยตรีสมทรงสัพพโกศลกุลบริจาคให้พี่น้องข้างบนนะครับ 100,000 บาทนะครับแล้วก็ เอาพี่สมทรงมาครับ
ใครว่าไง
เอามอบให้พี่สมพงษ์เอาพี่สมพงษ์
ไม่จำเป็น
ต้องปรากฏตัวสิ ไม่ปรากฏได้ยังไงโชว์ให้เขาเห็น
เอาไป
คุณพิเชษเขาบอกให้คุณพูด
เดี๋ยวจะให้ทางพี่สมพงษ์นะครับไปเข้าบุ๊กของพวกท่านนะครับทุกคนนะครับ ก็ใครต่อไป เอาเชิญท่านอาจารย์ธิดาต่อนะครับร้องเพลงเรื่องพูด
คุณณัฐวุฒิได้มาร้องเพลงตัด